สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้จะมารีวิวอนิเมะบ้างนะ คือช่วงนี้ผมดูอนิเมะเยอะมากครับ แล้วก็ดูอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ มันก็ปล่อยออกมายังไม่จบแบบทั้งซีซั่นอะไรเงี้ย แต่ก็เอามารีวิวกันนะครับ แบบเริ่มจากเรื่องแรกเลยที่ผมอยากแนะนำนะ ก็คือเรื่องนี้ครับผม Kaiju Number 8คือเรื่องนี้นี่ถ้าเกิดว่าคนอ่านมังงะเนี่ยมันก็ไปสิบกว่าเล่มแล้วใช่ไหมครับ มีหลายตอนแล้ว แต่ว่าคนที่ดูอนิเมะแบบผมเนี่ยก็จะต้องมาเริ่มดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องเนี้ยถ้าเป็ดพูดแบบย่อๆเลยก็คือ ในโลกที่เขา set up มาเนี่ยครับ เป็นโลกมนุษย์เนี่ย อ่า มี เหมือนกับไคจูเกิดขึ้นมาครับ อยู่ดีมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับ โผล่มาจากใต้ดินบ้าง โผล่มาจากท้องฟ้าบ้างนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ไอ้ไคจูเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดตัวยักษ์อะไรประมาณนั้นนะครับ นึกถึงแบบก็อดซิลล่าอะไรเงี้ย หรือว่าไคจูเราดู Pacific Rim อย่างงี้ก็ได้นะ แต่มันไม่ได้บอกว่า เอ้ย มันมีประตูมิติเปิดออกมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เขาก็จะมีหน่วยที่จะ แบบต่อสู้กับไคจูนะครับ แล้วก็หลังจากที่ต่อสู้เสร็จเนี่ย แน่นอนว่าซากของไคจูมันก็แบบตัวใหญ่ใช่ไหม ตัวแม่งใหญ่เท่ากับตึก ยี่สิบ ชั้นอย่างเงี้ย พอมันตายทีนึงก็ มันก็เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตอะ ข้างในมันก็มีตับไตไส้พุงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมีคนมาเคลียร์มันออกครับ ซึ่งก็จะเป็นหน่วยแบบเก็บซากไคจูนะครับ ตอนแรกผมดูเรื่องนี้ผมว่า เอ๊ะ หรือว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับหน่วยเก็บซากไคจูวะ ไม่ใช่นี่หว่านะครับ คือตัวพระเอกของเราเนี่ยนะครับ ชื่อฮิบิโนะคาฟกานะ ก็เขาเนี่ย วัย สามสิบ กว่าแล้วครับ สามสิบสอง ก็จริงๆก็คืออายุเท่ากับผมเป๊ะเลยนะ ซึ่งในเรื่องก็คือถือว่าแก่ไง เพราะว่ามันก็จะมีแบบแต่เด็กหนุ่ม สิบ กว่า ยี่สิบ กว่าอะไรอย่างงี้นะ โดยเฉพาะตัวแบบตัวคนที่เป็นมา มาเป็นเหมือนกับเด็กฝึกงานใหม่อย่างเงี้ย ก็อายุ สิบแปด เองนะครับ ก็เข้ามาด้วยกัน ซึ่ง ตอนนี้เนี่ย อ่า เหมือนกับเป็นการจุดประกายนะครับ เพราะว่าน้องเรโน่เนี่ยครับ อิชิคาวะเรโน่เนี่ย อายุ สิบแปด เนี่ย เขาก็อยากจะไปเป็นหน่วยป้องกันนะครับ หน่วยกำลัง กำลังป้องกันอะไรเงี้ย แต่ว่า คือตอนแรกคาฟกาก็คือเหมือนกับ เขาก็ give up ไปแล้วอะว่าแบบ เออ อายุมากเกินไปสอบทีไรก็ไม่เคยผ่านอะไรงี้นะ แต่ก็เหมือนกับมาจุดประกายว่าอยากจะไปอีกรอบนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ ได้ไปถึงการสอบอะไรนะครับ มันดันมีไคจูโผล่มา มันจะมีไคจูหลายระดับครับ ตัวที่มันเล็กกว่าเขาจะไม่เรียกว่าไคจูแบบฮุงจูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วตัวของพระเอกเนี่ย เกือบตาย นะครับ แล้วก็ อ่า มีคนที่มากำจัดให้เนี่ย ก็คือจะเป็นพวกแบบหน่วยกองกำลังป้องกันอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นตัวของ อ่า อาชิโร่มินะนะครับ คือซึ่งเขาเป็นแบบหัวหน้าหน่วยแล้วนะ ส่วนพระเอกเนี่ยได้พลังนะครับมาจากไคจูตัวหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับเป็นตัวเล็กๆอ่ะ มันไม่รู้มาจากไหนนะครับ เพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดคนอ่านไปไกลแล้วก็จะรู้ใช่ไหม ไม่ ไม่รู้ว่ามันเน็ตมันเฉลยยัง แต่ตอนผมดูยังไม่รู้ อยู่ดีมันก็โผล่มาแล้วมันก็เข้าไปใน เข้าไปในตัวของพระเอกนะครับ แล้วพระเอกเนี่ยก็สามารถแปลงร่างนะครับ กลายเป็นไคจูได้ ซึ่ง พอกลายเป็นไคจูเสร็จเนี่ย กลายเป็นว่า เอ้า อ่ามันเหมือนกับ ตอนแรกมันก็ควบคุมตัวเองไม่ค่อยได้แบบเปลี่ยนร่างจะเปลี่ยนร่างกลับหรือว่า ร่างมันก็จะกิน กินนกเงี้ยแบบอยู่ดีมันก็กลายเป็นร่างตัวใหญ่กินนู่นกินนี่หรือว่าบางทีมันฉี่ฉี่ออกมาทางหัวนมอะไรเงี้ยคือ มันก็มีความฮาของมันนะครับแล้วกลายเป็นว่าเออเหมือนกับค่อยๆฝึกไปแล้วมันก็สามารถควบคุมไคจูได้แล้วก็ มันไอ้ช่วงแรกๆ อี พี แรกๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพระเอกที่ต้องการจะเข้าไป เพื่อไปเป็นหน่วยป้องกันให้ได้นะครับก็เลยต้องเหมือนไปสอบคัดเลือกนะครับไป จัดทีมนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ปราบไคจูอะไรต่างๆนานานะครับต้องแล้วตัวพระเอกเนี่ยถ้าเกิดว่า อ่าไม่ได้แปลงร่างเป็นไคจูเขาก็จะอ่อนแอครับคือเหมือนจะไม่ค่อยสู้คนอื่นได้อะ คือคนอื่นเนี่ยเวลาใส่พวก power suit มันในเรื่องนี้มันจะมีตัวของ power suit ครับเวลาใส่ชุดพวกนี้ไปแล้วมันเหมือนจะเค้นศักยภาพร่างกายได้นะครับมันเป็นอ่า เขาเรียกว่าเป็น invention มาจากพวกเก็บซากไคจูอะเอาไคจูมาปัดเป็นพลังอะไรประมาณเนี้ยแล้วกลายเป็นว่า ชุดพวกเนี้ยมันทำให้คนแบบแข็งแกร่งมากครับแบบกระโดดขึ้นตึกสิบชั้นได้หรือว่ากระโดดลงมาจากฮอไม่เป็นไรหรือว่าเวลา ต่อยเวลาโดนยิงอะไรเงี้ยก็เหมือนมี barrier มีนู่นนี่นั่นเพิ่มให้ตัววิ่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนเป็น Iron Man เลยแต่ว่าตัวของพระเอกเนี่ยเค้นพลังจากชุดไม่ได้ครับในเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเทพเนี่ยต้องเค้นพลังพลังจากชุดให้ได้เยอะๆนะครับตัวพระเอกแม่ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยคนอื่นก็คือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือถ้าเกิดไปถึงสี่สิบ ห้าสิบได้เนี่ยถือว่าเทพมากนะครับ ก็ถ้าเกิดแบบใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือหลุดโลกเลยกลายเป็นซูเปอร์แมนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าพระเอกก็จะแล้วจะรอดก็สอบเข้าไปจนได้นะครับก็คือตอนแรกเหมือนกับไปเป็น cadet ก่อนไปเป็นเด็กฝึกก่อนเพราะว่าคนอื่นพลัง ค่าพลังเยอะแถมสอบมาได้คะแนนเยอะแต่พระเอกเนี่ยได้คะแนนน้อยนะครับแต่ว่าเขาอะ ด้วยความที่ทำงานเก็บซากมานานใช่ไหมครับอายุแบบสามสิบแล้วอะเพราะฉะนั้นประสบการณ์เยอะครับเขาจะรู้ว่าเวลาไคจูมาบุกเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนยังไงต้องยิงตรงไหนต้องยิงมุมไหนอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าก็เหมือนมีประโยชน์กับทีมคือเป็นเป็นฝ่าย support ก็ได้ประมาณนั้นนะครับคือตัวละครหลักที่ผมบอกไปก็มีตัวพระเอกเองนะครับมีตัวที่เป็น อ่าเขาเรียกว่ามือขวาของพระเอกนะแล้วก็จะมีตัวจะเรียกว่านางเอกไหม อ่ามินะนี่จะเรียกว่าเป็นนางเอกไหมก็ ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกับเพื่อน เพื่อนสมัยเด็กของคาฟกานะครับแล้วก็จะมีตัวอื่นๆอีกที่แบบตัวละครอื่นที่อยู่ใน อ่าในทีมนะครับก็ไม่รู้ว่าใครคือเป็นนางเอกที่แท้จริงเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบแนวนี้นะมันจะเป็นแนวแบบว่า ต่อสู้แอคชั่นไซไฟนะครับแล้วก็มี comedy แทรกเข้ามาตลอดมือไม่ให้เครียดเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่า มันก็ยิงสู้กันเยอะอยู่นะครับแล้วอ่าพวกไคจูที่มันมีแบบเลขเงี้ย Number nine อะไรเงี้ยมันก็จะ เหมือนมันเก่งขึ้นมันจะมีความเป็นมนุษย์อะเพราะมันสามารถพูดจาได้แล้วก็เหมือนมีความคิดอะไรประมาณนั้นนะครับใครที่ชอบอะไร แปลกใหม่มันก็แปลกใหม่หรือเปล่าวะคือจริงๆสู้ไคจูไม่แปลกแต่ว่าปกติมันต้องขี่หุ่นสู้ไงแต่นี่กลายเป็นว่าตัวพระเอกเองอะแปลงร่างเป็นไคจูได้นะครับเพื่อไปสู้กับไคจูอีกทีหนึ่งอารมณ์เหมือนกับ คนเป็นปีศาจแล้วไปสู้กับปีศาจอะไรประมาณเนี้ยก็ มันก็จะมาในแนวเนี้ยครับก็ลองดูได้นะผมว่ามันเท่ด้วยนะหลายๆอย่างมันดู อ่ามันดูเหมือนกับทั้งชุดทั้งการแปลงร่างทั้งเพลงทั้งมุมกล้องต่อสู้อย่างเงี้ยเพลงเปิดเพลงปิดมันคือ แบบกลมกล่อมดีมากนะครับอันนี้ผมพูดถึง เวอร์ชันอนิเมะที่ผมดูอยู่นะ ก็ผมก็จะไม่ไม่ไปอ่านนะครับคือผมรู้แหละมันมีแปลไทยมี อ่ามังงะไปไกลแล้วแต่ว่า อยากจะค่อยๆซึมซับครับก็ดูไปทีละ week ทีละ week นะไปมาทีละ week ก็รอนานหน่อยนะครับ
When
<laughs> อาทิตย์หนึ่งแม่งได้ดูประมาณยี่สิบนาที
that's when our battle begins.
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับใครเป็นแฟนเรื่องนี้ก็ลอง Comment มาคุยหน่อยนะครับว่าแบบเฮ้ยมันมันดีมันเทพยังไงนะหรือว่าหลังๆมันออกทะเลอะไรเงี้ยก็มาเตือนผมได้นะครับก็ใครที่เพิ่งมาดูช่องเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเดี๋ยวมีคลิปต่อไปก็ถ้าอยากจะรับชมแบบรวดเร็วเนี่ยก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาคลิปมาถึงปุ๊บเนี่ยคุณก็ได้ดูเลยนะครับก็เจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ